อ้ายงง อ้ายงง อ้ายบ่ต้องงงดอกครับ ผมเปรียบเทียบ คนเจ้าชู้กับคนที่มีคุณภาพ คนเจ้าชู้ถ้าเปรียบเอาภาษาบ้านบ้านของเราก็คือ คนเจ้าชู้นี่ก็คือ จีบไปทั่ว จีบไปทั่วทีปทั่วแดน เห็นผู้ใดจีบเบิด เห็นเมียเขาก็ยิ้มหวานให้ แต่คนคุณภาพนี่ก็คือ คันเปรียบเทียบภาษาบ้านบ้านเราก็คือ นอนวันอยู่ซื่อเขาก็มัก บ่ต้องเฮ็ดหยังดอก บ่ต้องเฮ็ดหยัง นั่งตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่ซื่อเขาก็มักจั่งซี้นะ ก็คือมีอิหยังดีดีที่แบบคนที่เขาต้องการน่ะ คือจั่งเรามองผู้สาวจั่งซี้ปั๊บ เราเห็นจุดเด่นของเขาแม่นบ่ เราต้องการเขาแบบใดจั่งซี้ แต่ละคนมีความต้องการบ่คือกัน เอ้ย ผู้นี้ขาวเว้ย น่ารักเว้ย เห็นบ่ เขามีคุณภาพในจุดนั้น ซึ่งเป็นที่ต้องการของเรา หรือว่าเป็นที่ต้องการของคนทั่วทั่วไปจั่งซี้นะ อันนี้ผมอธิบายสู่ฟัง คันภาษาบ้านบ้านก็คือบ่ต้องเฮ็ดหยัง นอนวันอยู่ซื่อเขาก็มัก <laughs> ถ้าเปรียบเทียบเว้าภาษาบ้านนะ แต่จริงจริงแล้วก็คือแบบว่าเขาอะมีคุณภาพคือแบบ เขาดูดีนะ แล้วแต่แต่ละคนว่าสิมีจุดเด่นทางใด อาจสิบางคนก็ทางการงาน ทางการเงิน หรือว่าทางหน้าตา หรือว่าเว้าม่วน แต่ละคนแตกต่างกันไป มันบ่คือกันดอก แล้วก็มักไผมักมันจั่งซี้นะ แต่ว่าคนนั้นน่ะเป็นที่จุดสนใจของหลายหลายคนจั่งซี้นะ อันนี้เปรียบเทียบให้ง่ายง่ายแบบบ่ต้องงง ถ้างงอันใดก็ถามโลดบ่เป็นหยังครับ ยินดีชี้แจงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ หายงงเด้อ แม่นบ่ ถ้าบ่หายงงคอมเมนต์มาใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปชี้แจงให้ฟังอีกทีหนึ่ง โอเคครับผม สวัสดีครับ